สวัสดีครับ มื้อนี้เรามาเที่ยวชมเขื่อนลำปาวครับ พาไปเบิ่งเลย นี่ครับ ตรงนี้ก็สิเป็น เป็นป้ายเขื่อนลำปาวครับเนี่ย วันเสาร์อาทิตย์ ตรงนี้เป็นสันเขื่อนลำปาวครับ ที่สำนักงาน แล้วก็สิมีคนมาเที่ยวครับเนี่ย คนมาเล่นมาเที่ยว นี่เป็นโนนสันเขื่อนลำปาว ไปเบิ่ง ฝั่งทางนั้นก็สิเป็นที่ท่องเที่ยว ที่ท่องเที่ยวหาดดอกเกด นี่เขื่อนลำปาว สันคูเขื่อนที่ยาวที่สุด เป็นเขื่อนดินที่ยาวที่สุดในประเทศไทยครับเนี่ย เนี่ยมาทางนี้ก็สิเป็นสันเขื่อน แม่น้ำกว้างครับ ช่วงนี้เป็น <coughs> น้ำลงครับช่วงนี้ มองไปทางนั้นก็สิ มันสิเป็น เขาเอิ้นหาดดอกเกดครับ ขึ้นฝั่งทางนั้นไปมันก็สิ <coughs> เป็นอ่าวน้ำอ่าวเขื่อน มองขึ้นไปทางพู้นก็สิเห็น ภูสิงห์ครับ กับภูกุมข้าว มีคนลงหาปลา ครับ ครับ ถ้าเป็นเทศกาลคนสิมาเที่ยวหลายครับตรงนี้ มาเล่นมาเที่ยว มากินมาเที่ยวมาเล่น อันนี้ตรง เป็นที่ท่องเที่ยวของอำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ เขตนี้เป็นเขตตำบลลำคองครับตรงนี้ เป็นของเขตตำบลลำคอง นี่ครับ ไปหม้องท่องเที่ยวหม้องหาเล่น มีโอกาสมาเที่ยวได้ครับ เขาเปิดให้เที่ยวตลอดครับ ช่วงนี้อาจสิเป็นเสาร์อาทิตย์ คนสิมาเยอะแหน่ครับ นะครับ นั่ง ไกลครับนี่เขื่อนยาวถึงจังหวัดอุดรธานีเลยครับ ทิวทัศน์สวยงามครับ นี่มันเป็นตอนเวลา ตอนเที่ยงครับ ยังแดดจัดอยู่ นะครับมาหยังพ่อ
มาหาล้อเล่น
ฮะป่าบ่
บ่มาล้อเล่นซื่อ
เออมาเที่ยวมาเล่น
ครับ
ครับโอ้
ไอ้น้องเขาก็งมหอยไว้นำเขาเดี๋ยวหอยฟอง
ได้บ่
โอ้ยเดี๋ยวจะกลับ
<laughs>
<laughs> หอยจะหอยตาย
เออโอ้แต่เก่ามันหลายเดะ
มันจะหอยตายมันห่อน
ครับ
มันบ่มีห่มใหม่แถวนี้หอนมันสิไปอยู่
ก็มี เจ้ามาเที่ยวมาเล่นนำครับเนี่ย เนี่ยทางคุณพ่อมาแต่ไสครับคุณพ่อ
อยู่บนเป็นเลย
อุบลโอ้มาไกลจัง เพิ่นมายามพี่น้องก็เลย
มายามพี่น้องมาเกี่ยวเขาอยู่นี่อยู่บันแจนี่
อ๋อ
กำลาใสนี่ คือมื้อนี้บ่ได้เกี่ยวเขาก็เลยลวงมาหาล้อเด่นนี่
ก็ ก็เลย มาหาเที่ยวเล่นติ
ครับมันได้มาไกลละ
อืม
ถ้ามองท่องเที่ยวเขาก็อยู่ฝุ่นมองมอง
หม้องหั้นเป็นท่องเที่ยวหม้องขี่เรือหม้องเล่นน้ำอะ
เอ่อ
มันเป็นหาดดอกเกดครับตรงนั้น
อืม
มีมีบ่อนเที่ยวมี มีบ่อนกินบ่อนเที่ยวบ่อนเล่นหยังก็มี หลายอยู่ แต่เทศกาลโอ้หลายแหล้วถ้าเป็นเทศกาลคนหลายมาก สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้ก่อนเด้อครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ